มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กันจอมพลังปักธงชาติ ประกาศชัด พื้นที่บ้านหนองจาน สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเพจ Facebook กันจอมพลังช่วยสู้ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของกันจอมพลัง ได้เผยแพร่ภาพและข้อความขณะที่ปักธงชาติไทยบนบังเกอร์ ซึ่งจัดสร้างโดยมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ร่วมกับกลุ่มแฟนคลับ เพื่อที่จะสนับสนุนภารกิจของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ และตชด.ในการป้องกันประเทศและก็บริเวณชายแดนบ้านหนองจาน โดยในโพสต์นะคะ ระบุข้อความว่าผมปักแล้วธงชาติไทยบนบังเกอร์ที่มีมูลนิธิของกันจอมพลังช่วยสู้ แล้วก็ เอฟ ซี กันจอมพลัง สร้างให้กับทหารตำรวจตชด.ใช้ต่อสู้ผู้รุกรานริมชายแดนบ้านหนองจาน ธงชาติผืนนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนได้รู้ว่า ที่ตรงนี้คือประเทศไทย เป็นของไทย ที่นี่ประเทศไทย และที่ที่พวกเองมายึดตรงบ้านหนองจานก็ของไทย หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ ก็มีแฟนคลับจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น พร้อมให้กำลังใจและชื่นชมในความตั้งใจของกันจอมพลัง ที่ลงพื้นที่แสดงจุดยืนอย่างชัดเจน ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าว ได้รับความสนใจจากโลกโซเชียล แล้วก็ถูกแชร์ต่ออย่างกว้างขวางนะคะ ถึงการทุ่มเทของกันจอมพลัง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ